สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง
ค่ะทุกคนพบกับช่องแพรวาแอนไอลา
แพรวาแอนไอลา
รีวิว
รีวิว
เอ้ยพาเล่นค่ะผิดช่องพาเล่น
ค่ะ
sorry ทุกคนเราขอโทษเราขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ อ่ะปล่อยเธอปล่อย
ได้แล้วได้แล้ว
นี่นะคะวันนี้แพรวาแอนไอลาพาเล่นนะ ช่องนี้ก็จะ
นั่งนั่งขัดสมาธิปกติมันจะไม่เห็น
ก็จะมาเล่น Candy Peach นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเยลลี่พีชนะ
เยลลี่
ปกติจะเล่นแต่ในเกมเนาะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นชีวิตจริงนะ ว่าเราไม่เคยเล่นกันเลยเนาะโอเคมา
อ่ะไอลาก่อน
เดี๋ยวคุณแพรวาหันหลังไป อ่ะ โอเคเนาะ ไอลาเลือกชิ้นนี้ เนี่ยทุกคนเป็นพยานนะที่นี่นะ
เสร็จแล้ว
อ่ะ เสร็จแล้ว
อืมเอาชิ้น นี้ โอเค
อ่ะ มา เริ่ม ให้เธอเลือกก่อนเลย
เอาอืม
ไม่โดน ฉันเอาชิ้น นี่นะ
อืม
โดนไหม ไม่โดนชิ้นนั้นไม่โดน อืม เอาชิ้น
อืม
อืมอร่อย ไม่โดน
โดนแล้ว
อ้าว
<laughs> อ่ะรอบสอง
มาอ่ะจัดก่อนนะเอาไม่ต้องจัดหรอก
แบบนะ
อ่ะ
อืมเอาชิ้นเนี้ย อ่ะเสร็จแล้ว
เอาชิ้น นี้
อืม
เอาใหม่เอาเลยเลือกใหม่เธอหันมาก่อน เอาชิ้นนี้ทุกคน
เธอ เอาก่อนเลยนะ
อ่ะ
เออ ไม่เอาเลยอ่ะอ่ะอันนี้ก็ได้
ไม่โดน
ไม่อืม
ไม่โดน สีแดง
ไม่โดน อืม อืมไหนอ่ะอันเนี้ย
ไม่โดน ชิ้นไหนเดีย
ไม่โดนโอ้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ จำเถอะแล้วลาก อืม
โดน
เออ
ใครรอบสาม
เราเรียกก่อนแป๊บนึง อ่ะอันนี้เหลือน้อยแล้วมั้งอืม
อ่ะมา
เอาเยอะ แค่นี้ เดี๋ยวละ
ให้ให้ฉันบอกเสร็จแล้วก่อนนะแล้วค่อยหันมา
เฮ้ย
ชิ้นนี้ทุกคนโอเคเลือกแล้ว อ่ะเขาเริ่มเลย
เออ
อ่ะถ้าฉันเลือกฉันเอาชิ้นนี้ เกินไหม
<laughs> มีรอบสี่ไหม
อืม
อืมเออ หัดไป
ฮึ
หัดไปเรื่อยๆ อืม แค่นี้เอาละ
ชิ้นนี้ค่ะโอเค
ใช่ไหม
อืม ไม่โดน
อืมไฟอร่อยมาก
ชิ้นนี้ค่ะ
อืมนั้น
โอเค รอบหกแล้วเนี่ยตอน
เออหมดชิ้นแล้วเหลือสามชิ้นเอง เหลือสามชิ้นเองเลือกไว้สองชิ้นมันก็จะกินด้วยจะ เหลือแค่สามชิ้นนะแล้วเธอเลือกเดี๋ยวนี้มันก็เหลือชิ้นเดียว คือ มา
เดี๋ยวว่าเอาเอาผักให้เต่าหน่อยลูก มันยังไม่กินอะไรเลย กินหมดยัง เออมีผักอันนั้นจะบอกเดินเลย
เปรี้ยว เปรี้ยวมาก
เออ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปกันครับบ๊ายบาย
ว่า
หมูหมู